สวัสดีค่ะ พบกับรายการนิเทศชวนคุย รายการที่เป็นสื่อกลางการนิเทศการศึกษา ส่งตรงจากสปป.ปราจีนบุรีเขตหนึ่ง ถึงท่านผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่านนะคะ ดิฉันนางสาวสุรถาแก้วดี ศึกษานิเทศ สปป.ปราจีนบุรีเขตหนึ่ง วันนี้ก็จะมา พูดถึงโครงการโรงเรียนสุจริตนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะ ตอนนี้ก็ใกล้จะเปิดเทอมแล้วนะคะ ผู้บริหารคณะครูและบุคลากรศึกษาทุกท่านก็คงจะเตรียมพร้อมในการเปิดภาคเรียนที่หนึ่งนะคะ ก็คงจะเตรียมอุปกรณ์การเรียนหนังสือให้กับเด็กๆนะคะ วันนี้ก็ได้มีโอกาสได้มาพูดถึงโครงการโรงเรียนสุจริตนะคะ ที่ที่ดิฉันได้รับผิดชอบอยู่ ซึ่งครั้งนี้มีกิจกรรมที่จะต้อง ให้ผู้บริหารคุณครูและโรงเรียนนะคะ เข้าร่วมกิจกรรม นะคะ เรามาพูดถึงโครงการโรงเรียนสุจริตนะคะ ได้เริ่มดำเนินการตั้งแต่ตั้งแต่ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ปัจจุบันนี้ก็ สิบสอง ปีแล้วนะคะ ได้มีการเปลี่ยนแปลง มีการเปลี่ยนผ่านแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ฉบับที่ สิบสาม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ยึดตามเจตนารมณ์ของยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี สพฐ.ได้ปรับปรุงเอกสารแนวทางการดำเนินกิจกรรมตามโครงการโรงเรียนสุจริตให้ชัดเจน เป็นรูปธรรมทันต่อสถานการณ์ที่เปลี่ยนไป กระตุ้นให้โรงเรียนให้พัฒนาตนเอง จนบรรลุตามมาตรฐานโรงเรียนสุจริต และพัฒนาไปสู่การเป็นโรงเรียนสุจริตพระราชทาน ปฏิญญาโรงเรียนสุจริตสามประการ ก็จะมีข้อที่หนึ่ง การป้องกันต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบ สอง การปลูกฝังค่านิยมความซื่อสัตย์สุจริตให้เป็นวิถีชีวิตในโรงเรียนและชุมชน สาม การสร้างเครือข่ายความซื่อสัตย์สุจริตระหว่างโรงเรียนและชุมชนให้เป็นรูปธรรมและมีความยั่งยืน นอกจากปฏิญญาสามประการแล้วนะคะ ก็จะมีคุณลักษณะ ห้า ประการของโครงการโรงเรียนสุจริต หนึ่ง ทักษะกระบวนการคิด สอง มีวินัย สาม ซื่อสัตย์สุจริต สี่ อยู่อย่างพอเพียง ห้า จิตสาธารณะ อันนี้ก็คือเป้าหมายของสพฐ.นะคะ ก็จะมีจำนวนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ทั่วประเทศทั้งของประถมศึกษาและมัธยมศึกษา แล้วก็ข้อที่สองก็คือโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการโรงเรียนสุจริตนะคะ ก็จะมีทั้งหมด ก็คือ สามหมื่นหนึ่งร้อยสิบสอง โรงเรียนนะคะ ซึ่งขณะนี้เขตของเรานะคะ ยังขาดอีก สิบห้า โรงเรียนนะคะ ที่จะทำเป็นรายวิชาเพิ่มเติมนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเราก็จะพูดถึงกิจกรรมโครงการโรงเรียนสุจริตนะคะ แนวทางที่หนึ่งนะคะ การประเมินโรงเรียนตามมาตรฐานโรงเรียนสุจริตนะคะ เอ่อ เอกสารเหล่านี้นะคะ จะอยู่ในของกลุ่มนิเทศติดตามของสวป.ปราจีนบุรีนะคะ ดิฉันเคยแจ้งไว้แล้วว่าปี เอ่อ ได้มีเอกสารนะคะ อยู่ในเพจของกลุ่มศึกษานิเทศนะคะ ในนั้นก็จะมีทั้งหมด สิบเอ็ด เล่มนะคะ รายการที่หนึ่งก็จะเป็นแนวทางการประเมินโรงเรียนตามมาตรฐานโรงเรียนสุจริตนะคะ ต่อไป ข้อที่สองก็จะเป็นแนวทางการประเมินโรงเรียนสุจริตพระราชทานนะคะ เล่มที่สามนะคะ คือแนวทางการใช้ และประเมินผลหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา ซึ่งอันนี้จะเป็นของรายรายวิชาเพิ่มเติมการป้องกันการทุจริต ซึ่งอันนี้จะอยู่ในหนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรมนะคะ ที่จะต้องมีการประกวดนะคะ เกณฑ์มาตรฐานสามารถดูได้ ในเล่มที่สน.เอาขึ้นไว้ให้ในกลุ่มนิเทศนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมีหนังสือส่งลงไป ขณะที่ออกรายการนี้ค่ะ หนังสือคงจะส่งถึงโรงเรียนในสังกัดทุกโรงเรียนแล้วนะคะ แนวทางการจัดทำหนังสือเล่มเล็กนะคะ อันนี้ปีปีที่ผ่านมานะคะ เขตสำนักงานเขตของเรา โรงเรียนในสังกัดของเราเนี่ยค่ะ ได้เข้าประกวด ระดับภาค แล้วก็ได้รางวัลชนะเลิศระดับภาค แล้วก็ได้เข้าไปแข่งขันในระดับประเทศนะคะ ซึ่ง โรงเรียนของเราเข้าไปแข่งขันในระดับประเทศนี้ก็จะได้รางวัลชนะเลิศลำดับที่สองนะคะ ระดับประเทศ ซึ่งคือโรงเรียนบ้านหนองปือน้อยนะคะ หนังสือเล่มเล็กนี้ก็จะอยู่ในช่วงชั้นที่สองนะคะ ป สี่ ถึงป หก นะคะ ซึ่งสน.คิดว่าปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี้ยค่ะ เขตของเรานะคะ ก็คงจะมีโรงเรียนในสังกัดส่งประกวดมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งขณะนี้ทางสพท.ได้กำหนดปฏิทินนะคะขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวจะส่งให้ดูในตอนท้ายนะคะ เพราะว่าทำไมถึงต้องต้องรีบให้ดำเนินการ ก็เพราะว่าระยะเวลาในการแข่งขันระดับภูมิภาคมันกระชับขึ้นมาค่ะ ซึ่งอยู่ในปลายเดือนของมิถุนายนนะคะ หนังสือเล่มเล็กนี้ก็หัวข้อจะเหมือนเดิมเหมือนปีที่แล้วค่ะ ไปดูเกณฑ์ได้ในในหนังสือเอ้ยในเพจของศึกษานิเทศนะคะ เราก็จะส่งเป็น คิว อาร์ Code ตามหนังสือไปอีกหนึ่งรอบค่ะ ไปแนวทางการการดำเนินกิจกรรมนะคะ ข้อนี้ถ้าโรงเรียนของใครต้องการที่จะส่งบริบริษัทสร้างการดี จะต้องทำปปชสปทน้อยและปปชสปทชุมชน และต้องส่งหนังสือมาที่เขตนะคะ ภายในเดือนนี้นะคะ ก่อนวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมค่ะ เพราะอันนี้จะเป็นหนังสือเป็นคำสั่งที่เขตจะต้อง เซ็นอนุมัติให้นะคะ ถ้าโรงเรียนใดจะทำบริษัทสร้างการดีนะคะ อันนี้ก็คือของบริษัทสร้างการดีนะคะ อันนี้ ก็เมื่อทำปปชสปทน้อยและปปชสปทชุมชนเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถดำเนินกิจกรรมบริษัทสร้างการดีได้นะคะ แล้วเอกสารก็ต้องชัดเจนตามเกณฑ์ที่กำหนดไว้นะคะ ถ้าถ้าท่านไม่ทำตามเกณฑ์ก็ไม่ผ่านค่ะ นะคะ แล้วปีนี้นะคะ การดำเนินการประกวดบริษัทสร้างการดีนะคะ ก็จะโรงเรียนใดสมัครเข้ามานะคะ ศึกษานิเทศก็จะจัดการประกวดในห้องสมานฉันท์นะคะ เพื่อให้เด็กได้มารายงานผล ของบริษัทของตัวเองนะคะ ที่โรงเรียนส่งนะคะ ภาพยนตร์สั้นต่อต้านการทุจริตนะคะ เขาให้หัวข้อมาแล้วนะคะ หัวข้อก็คือ เปลี่ยนตอนจบค่ะ ตรงนี้นะคะ หัวข้อตรงนี้เขาสามารถให้โรงเรียนส่งตรงไปที่สพทได้เลย แต่ว่าใครที่ส่งไปที่นู่นก็ส่งมาที่เขตได้นะคะ เพราะว่าที่สำนักงานเขตก็จะจัดการคัดเลือกว่าใคร ได้ได้รางวัลหรือเข้ารอบอย่างเงี้ยค่ะ ให้ สำหรับของเขตนะคะ แล้วก็จะมีออกใบประกาศให้ด้วยนะคะ ว่าภาพยนตร์สั้นของท่านได้ลำดับที่เท่าไหร่ลงมา แต่ถ้าท่านจะส่งไปที่สพทเลยก็ได้ค่ะ เพราะถ้าท่านส่งมาที่เขตท่านก็จะได้สองทางนะคะ ก็คือได้รางวัลจากเขตแล้วก็ได้จากสพทด้วยนะคะ สื่อสร้างสรรค์ต่อต้านการทุจริตก็ให้คุณครูที่จะ สนใจในการส่งนะคะ ศึกษาเกณฑ์ ในตามตามเกณฑ์หนังสือที่สน.ส่งไว้ ในกลุ่มศึกษานิเทศนะคะ แล้วก็จะส่ง ไปตามหนังสือที่แจ้งประกวดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ต่อไปเป็นแนวทางการดำเนินกิจกรรมถอดบทเรียน Best Practice นะคะ อันนี้ก็จะมีทั้งของผู้บริหารและครูนะคะ วันนี้ก็คือของ ผู้บริหารและครูเนี่ยก็คือ สามสิบ หน้านะคะ รวมภาคผนวกแต่ไม่รวมปกนะคะ แล้วก็มีการเขียนโฟลชาร์ตนะคะ ให้ชัดเจนด้วยนะคะ ถ้าถ้าท่านทำถ้าท่านเขียนเป็นโมเดลมา แต่ว่าใน flowchart คณะกรรมการ ที่ที่แจ้งมาที่ไปประชุมนะคะ ท่านบอกมาว่าไม่ให้เอาโมเดลมาแปะไว้ที่ flowchart ค่ะ ก็คือเขียน flowchart ให้ชัดเจนนะคะ ว่าเริ่มยังไงนะคะ แล้วก็เห็นผล ออกมา แบบไหนให้ชัดเจนค่ะ ต่อไปเป็นหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา นะคะ ซึ่งสำนักงานเขตของเราในขณะนี้นะคะ มี หนึ่งร้อย สิบสี่ โรงเรียน แต่ว่ามี หนึ่ง โรงเรียนนะคะ ที่ไม่มีบุคลากรและมีนักเรียนแล้วนะคะ ก็จะเหลือเพียง หนึ่งร้อยสิบสาม โรงเรียน ซึ่งตอนนี้ ได้สำรวจแล้วนะคะว่า หนึ่งร้อยสิบสาม โรงเรียนเนี่ย ก็ยังคงเหลืออีก สิบห้า โรงเรียนที่ยังไม่ได้เปิดเป็นรายวิชาเพิ่มเติมนะคะ ที่ สิบห้า โรงเรียนนี้ยังเปิดเป็นบูรณาการอยู่ ก็จะดำเนินการขับเคลื่อนให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะนะคะ ต่อไปเป็นภารกิจด้านการป้องกันทุจริตกับการจัดทำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษานะคะ เพื่อให้เกิดการแก้ปัญหาการทุจริตอย่างยั่งยืนนะคะ ภารกิจด้านการป้องกันทุจริต การจัดทำหลักสูตรต้านทุจริต ซึ่งปีนี้นะคะ เพื่อให้มีการเพิ่มค่า ซี พี ไอ สูงขึ้น ปัจจุบันนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้คะแนน เจ็ดสิบห้า คะแนนนะคะ อยู่ที่ลำดับที่ หนึ่งร้อยแปด จาก หนึ่งร้อยแปดสิบ ประเทศนะคะ เป้าหมาย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต้องได้ ห้าสิบ คะแนนนะคะ ภารกิจด้านป้องกัน ทุจริตกับการจัดทำหลักสูตร ต้านทุจริตศึกษาเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสังคมไปสู่สังคมที่ไม่ทนต่อการทุจริตนะคะ ซึ่งหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาจะประกอบไปด้วยหลักสูตรการ การศึกษาขั้นพื้นฐาน สิบห้า ปี ตั้งแต่อนุบาลหนึ่งจนถึงมัธยมศึกษา สอง หลักสูตรอุดมศึกษา หนึ่ง วิชา สาม หน่วยกิต หลักสูตรวัยใสใจสะอาด สาม หลักสูตรกลุ่มทหารและตำรวจ สอดแทรกในการฝึกอบรมหลักสูตรหลักๆนะคะ สี่ หลักสูตรวิทยาการปปช หรือบุคลากรภาครัฐและรัฐวิสาหกิจสร้างวิทยากร ห้า หลักสูตรโค้ชสร้างโค้ชสำหรับโครงการต้านทุจริต หลักสูตรต้านทุจริตศึกษาจะเริ่มใช้ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นต้นมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นหนังสือราชการให้นำหลักสูตร ต้านทุจริตศึกษาไปใช้นะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะเขตของเราก็ ได้ดำเนินการ โรงเรียนในสังกัดนะคะได้นำไปเป็นรายวิชาเพิ่มเติมแล้วขาดอีก สิบห้า โรงเรียนเท่านั้นนะคะ ก็จะครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ องค์ประกอบของหลักสูตรต้านทุจริตศึกษานะคะก็จะมีข้อหนึ่งหลักการและเหตุผลนะคะมี ยุทธศาสตร์ชาติสถานการณ์ทุจริตในประเทศไทย และแนวทางการแก้ไขจัดทำหลักสูตรวิสัยทัศน์ประเทศไทยใสสะอาดไทยทั้งชาติต้านทุจริตนะคะอันนี้ก็คือเป้าประสงค์เชิงยุทธศาสตร์ชาตินะคะยุทธศาสตร์ชาติที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาคือยุทธศาสตร์ที่เก้าและยุทธศาสตร์ที่สี่นะคะยุทธศาสตร์ที่เก้าก็คือสร้างสังคมที่ไม่ทนต่อการทุจริตยุทธศาสตร์ที่สี่ก็คือพัฒนาระบบป้องกันการทุจริตเชิงรุกค่ะ ยุทธศาสตร์ชาติที่หนึ่งนะคะก็คือสร้างสังคมไม่ทน ต่อการทุจริตกลยุทธ์สี่กลยุทธ์นะคะกลยุทธ์ที่หนึ่งก็คือ ปรับฐานความคิดทุกช่วงวัยตั้งแต่ปฐมวัยให้สามารถแยกระหว่างผลประโยชน์ส่วนตนและผลประโยชน์ส่วนรวมกลยุทธ์ที่สองส่งเสริมให้มีระบบและกระบวนการกล่อมเกลาทางสังคมเพื่อต้านทุจริต กลยุทธ์ที่สามประยุกต์หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเป็นเครื่องมือต้านทุจริตกลยุทธ์ที่สี่เสริมพลังการมีส่วนร่วมของชุมชนและบูรณาการทุกภาคส่วนเพื่อต่อต้านการทุจริตแผนบูรณาการต่อต้านการทุจริตประพฤติมิชอบปีสองปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป้าหมายประเทศไทยปลอดการทุจริตและประพฤติมิชอบ ตัวชี้วัดประเทศไทยได้รับการประเมินค่า ซี พี ไอ อยู่อันดับหนึ่งในหกสิบหรือได้คะแนนไม่ต่ำกว่า สี่สิบแปด นะคะ จุดมุ่งหมายรายวิชา นะคะ ข้อหนึ่งมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการแยกแยะระหว่างผลประโยชน์ส่วนตนและผลประโยชน์ส่วนรวม สอง มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับความละอายและความไม่ทนต่อการทุจริต สาม มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริต สี่ มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับพลเมืองกับความรับผิดชอบต่อสังคม ห้า สามารถคิดแยกแยะระหว่างผลประโยชน์ส่วนตนและผลประโยชน์ส่วนรวมได้ หก ปฏิบัติตนเป็นผู้ละอายและไม่ทนต่อการทุจริตทุกรูปแบบ เจ็ด ปฏิบัติตนเป็นผู้ที่สตรองจิตพอเพียงด้านต้านทุจริต แปด ประพฤติตนตามหน้าที่พลเมืองและมีความรับผิดชอบต่อสังคม เก้า ตระหนักและเห็นความสำคัญของการต่อต้านและป้องกันการทุจริต สาม คำอธิบายรายวิชา นะคะ เค ศึกษาวิธีเกี่ยวกับการแยกแยะระหว่างผลประโยชน์ส่วนตนและ ผลประโยชน์ส่วนรวม ความละอาย และความไม่ทนต่อการทุจริต Strong จิตพอเพียงต้านทุจริต รู้หน้าที่และพลเมืองกับความรับผิดชอบต่อสังคมในการต่อต้านการทุจริต P โดยใช้กระบวนการคิดวิเคราะห์ จำแนกแยกแยะการฝึกปฏิบัติจริง การทำโครงงาน กระบวนการเรียนรู้ ห้า ขั้นตอน ห้า สเต็ป การอภิปราย การสืบสอบ การแก้ปัญหา Active Learning ทักษะการอ่านและการเขียน A เพื่อให้มีความตระหนักและเห็นความสำคัญของการต่อต้านและการป้องกันการทุจริต ผลการเรียนรู้นะคะ ข้อที่หนึ่งก็จะมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการแยกแยะระหว่างผลประโยชน์ส่วนตนและผลประโยชน์ส่วนรวม นะคะสองมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับความละอายและความไม่ทนต่อการทุจริต สาม มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริต สี่ มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับพลเมืองกับความรับผิดชอบต่อสังคม ห้า สามารถคิดแยกแยะระหว่างผลประโยชน์ส่วนตนและผลประโยชน์ส่วนรวมได้ หก ปฏิบัติตนเป็นผู้ละอายและไม่ทนต่อการทุจริตทุกรูปแบบ เจ็ด ประพฤติตนเป็นผู้ที่สตรองจิตพอเพียงต้านทุจริต แปด ปฏิบัติตนตามหน้าที่พลเมืองและมีความรับผิดชอบต่อสังคม เก้า ตระหนักและเห็นความสำคัญ ของการต่อต้านและป้องกันการทุจริต คราวนี้ก็จะมาเป็นโครงสร้างรายวิชานะคะ ประกอบไปด้วย สี่ หน่วยการเรียนรู้นะคะ ซึ่งแต่ละระดับชั้นก็จะมีโครงสร้างรายวิชาอยู่แล้วนะคะ มีเนื้อหาเรียบเรียงใบงานให้นะคะ แล้วก็มีการ ใช้เวลาเรียนทั้งปี สี่สิบ ชั่วโมงค่ะ อันนี้ก็คือหลักสูตรรายวิชาเพิ่มเติม นะคะ สี่ หน่วยการเรียนรู้ อันนี้หน่วยการเรียนการสอนในระดับปฐมวัยจนถึงมัธยมศึกษาตอนปลายนะคะ จะมีตามระดับชั้น อันนี้คือหน่วยการเรียนการสอนในระดับปฐมวัยจนถึงมัธยมศึกษาตอนปลาย นะคะ รวม สี่สิบ ชั่วโมงของแต่ละระดับชั้น หลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะ ชื่อหลักสูตรรายวิชาเพิ่มเติมการป้องกันการทุจริตนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตารางตารางชั่วโมงการจัดการเรียนการสอน กิจกรรมการเรียนรู้นะคะ เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การเรียนรู้และความร่วมมือ เน้นทักษะกระบวนการคิด การเรียนรู้ ห้า ขั้นตอน การเรียนรู้แบบ Active Learning การแก้ปัญหา โครงงานและอภิปราย สื่อและแหล่งเรียนรู้ ซึ่งเป็นสื่อที่ปปช. จัดหาให้ ทั้งวิดีโอ วี ที อาร์ การ์ตูน และภาพยนตร์สั้นนะคะ เป็นสิ่งที่ระบุตามแผนการจัดการเรียนรู้นะคะ แล้วก็มาการประเมินการเรียนรู้และการประเมินผลนะคะ ก็จะมีข้อที่หนึ่งก็คือความรู้ทดสอบก็จะมีแบบทดสอบ ถ้าเป็นแบบสอบถามก็จะมีแบบสอบถามนะคะ ถ้าทดสอบแบบทักษะก็จะมีการประเมินผลการปฏิบัติงานนะคะ แบบให้คะแนนผลการปฏิบัติงาน ข้อที่สามก็คือเจตคติสังเกตพฤติกรรมของนักเรียน และแบบสังเกตพฤติกรรมนักเรียนนะคะ เกณฑ์การตัดสินผ่านทุกกิจกรรมร้อยละแปดสิบขึ้นไป หรือระดับดีขึ้นไป อันนี้ก็คือหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาที่เป็นรายวิชาเพิ่มเติมการป้องกันการทุจริตนะคะ ในภาพรวมแล้วนะคะ ขอสรุปในการการแข่งขันกิจกรรมโรงเรียนสุจริตนะคะ ปีนี้ทำไมถึง ถึงจะต้อง รีบให้ทำให้คุณครูและผู้บริหารนะคะ ได้ทำผลงานนะคะ เข้าประกวดแข่งขันนะคะ ภาพนี้ก็คือเป็น ภาพของเอ่อ ระยะเวลาในการแข่งขันระดับภูมิภาคของกิจกรรมโรงเรียนสุจริตนะคะ ภูมิภาคของเราภาคกลางและภาคตะวันออกของเราเนี่ย ได้เป็นภาคแรก เพราะว่าจะต้องเข้าแข่งขันระดับภูมิภาคคือตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ทางสำนักงานเขตของเรานะคะ ได้จัด ประชุมอบรมให้กับคุณครูที่รับผิดชอบ กิจกรรมโรงเรียนสุจริตแล้วนะคะ ทั้งการใช้หลักสูตรต้านทุจริตศึกษาด้วยนะคะ สุดท้ายนี้รายการนิเทศชวนคุยก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ